ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับรายการอีสานบ้านหมอลำ ด้วยฉันจงอางครางซอดแจ้งค่ะ เกิดเหตุไม่คาดฝันค่ะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อค่ะ วิ่งหนีตายกันลงมาค่ะ ไฟไหม้รถบัสอีกค่ะ <laughs> สะเพาะว่ามันแอร์ฮ้อนหยังกระดอกกระเดียฮ้ายแท้ แอร์ไม่หยังมาฮ้อนกระดอกกระเดียแท้ นะคะ รถบัสคันสาวจงอางนั่งมานี่แหละค่ะ ไฟไหม้ค่ะ ควันหุ่มๆ ว่าหั่นนี่
โอ้ย จะได้ละตู้สอง
ค่ะ ตายบ่มึง มันเป็นนำเอียนี่ล่ะ
ลูกก็เป็นแนวใหม่ล่ะ
พุ่น แล่นแตกไปพุ่น <laughs> พี่น้องเอ้ย ไหม้ส่วนใดเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันนะคะ ว่ามันไหม้ส่วนใด เพราะว่ามื้อเช้านี่เปิดแอร์เย็นเย็นเย็นคักเลยล่ะ บัดนี้หลังจากแอร์เย็นแล้ว <laughs> เดี๋ยวหาหม่องไปก่อน หลังจากแอร์เย็นแล้ว บัดนี้ขึ้นไปอีกรอบนึง มันฮ้อนแหม เปิดบ่ได้แหม มันฮ้อน แอร์ฮ้อนหลาย ฮ้อนแฮง แล่นออกมาบ่ทันพอเท่าใด มันเลยไหม้ค่ะพี่น้อง แอร์ไหม้ค่ะ สงสัยแอร์สิไหม้ หรือว่าอาจจะเป็นจุดใดก็บ่จัก เดี๋ยวต้องไปเบิ่งกันนะคะ นี่ โอ้ บ่แม่นสาวจงอางสิถืกเลขอีกบ่งวดนี้พุ้นน่ะ ไอฮวนๆ อยู่ นี่แหละคุณผู้ชมค่ะ ไปชื่นชมมันก็ดู ไหม้หม่องใด เอ้ย ไหม้ทั้งหลัง แต่ละประชากรเฮาอยู่ไสล่ะ พุ้น ประชากรเฮาอยู่พุ้น เพราะท่านได้นอนหลับกันเด้ ออกมาจากวัดแป๊บเดียวค่ะ ไหม้ค่ะ ไงทวนทวน กำลังจะเดินทางไปอำเภอวังสะพุงค่ะ จังหวัดเลยค่ะ มื้อแลงเฮามีงานอยู่วังสะพุง จังหวัดเลย หลังจากที่เฮาพักแรม 3 มื้อเต็มนะคะ หม้อน้ำมันฮ้อนบ่ หม้อน้ำฮ้อน เดี๋ยวให้เพิ่นเคลียร์ซะก่อนค่ะ คุณพี่ตะควันเต็มอยู่ จะบ่เข้าไปนะคะ เพราะสาวจงอางแพ้ควันแพ้ฝุ่นค่ะ หลังจากที่แบบมาพักแรม 3 มื้อ ว่าสิเดินทางไปจังหวัดเลยค่ะ วังสะพุงค่ะ ไคแน่นี่ มาอยู่ร้านข้าวมันไก่ อ้าว หากิน กินข้าวถ่าค่ะ ซ้ำซ่อมรถแล้วค่ะ พี่น้องเอ้ย นี่ บ่แม่นสาวจงอางสิได้เลข ถืกเลขอีกบ่นี่ นี่ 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 เบิ่งเอาเด้อนี่ คันนี้รอบก่อนนี่ต่ำค่ะ รอบก่อนชนกระจกแตกไปทั้งแผงเลยรอบก่อนนี่ คันนี้ล่ะ รอบก่อนชนกระจกแตกไปทั้งแผงค่ะ รอบนี้ใหม่ค่ะ รอบนี้ใหม่ค่ะ
สตาร์ทรถวาง8 โมงก็ยังนอนอิ่มหนำสำราญอยู่เลย
เออมันเย็นดีเย็นค่ะอีหลีเมื่อเช้านี่เย็นจนหนาว
ที่ว่าเพิ่นสตาร์ทรถไป8 โมงบัดนี้
เออ
ผมก็นอนหลับทั้งรถอยู่ว่าฮอด8 โมงครึ่ง
แมน
บัดนี้เพิ่นก็ดับเครื่องลงมาประซุ่มมาท่าน
เออ
แต่ว่าบัดพอสตาร์ทสิไปไหมแอร์ก็บ่เย็น
มันฮ้อน เออ แต่ว่ามื้อเช้านี่เย็นค่ะอีหลีเย็นจนหนาว เย็นจนว่าหนาวเวลาขึ้นไป
ผมหลับคืนนึงครับ
มานี่อันพอจะออกรถมามันฮ้อนคักมันเป็นอิหยังบัดสงสัยแอร์มันจะไหม้เนาะ เป็นหยังค่ะแอร์ไหม้บ่ ฮะ
น้ำมันแอร์มันแบบ
โอ้
มันเลยไหม้
แอร์ใหม่แอร์ใหม่เพราะว่ามื้อเช้านี่มันเย็นแฮงค่ะ
เพราะแอร์เย็นแล้ว
เออ หั่นล่ะพี่น้อง เอาเดี๋ยว ให้เพิ่นตกให้เพิ่นแต่งให้เพิ่นเฮ็ดซะ สาวจงอางก็อัปเดตให้เบิ่งค่ะ ถ่ายบ่ทันตอนควันหลายๆเนาะ ไหม้บึมบั่มบึมบั่มบึมบั่มเนาะ นี่แหละค่ะ เออ อีจงอางขี่คันใดเนียน <laughs> พี่กายนี่ก็ตำจะว่ากับแผงกระจกอันออกหมดแผงบ่ ไอพี่น้อง เบิ่งประชากรเฮาดู เป็นจั่งใดค่ะประชากร ประชากรของเฮาเป็นจั่งใดอ่ะ
40
ประชากรของเฮา
มันไกลพอดีครับ รถมันห่าง
เออพอดีค่ะ อันอยุ่ร้านข้าวมันไก่
พอดี
เลิศหลาย
กินข้าวเด้อครับกินข้าวกันครับพี่น้อง
เนาะ บ่แม่นอีนี่บ่สิงแอร์ไฟได้ไหม
ฮะ
บ่มีอีนี่บ่สิงแอร์ไฟไหม้
ว้ายเมื่อคืนเขาบ่เฮ็ดบุญให้แหม
พิเศษพิเศษสาม
เซอเพิ่นสิแต่งแล้ว แตกหนี้ไปใส่หมดผู้ประชากรข่อย นั่นล่ะพี่น้อง เอาคอยพ่ายคอยทองไปค่ะ จังใดก็ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้สุขุสุขคนเด้อค่ะ เออ นะคะ ใหม่ค่ะ ไฟใหม่ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เดี๋ยวสีอัปเดตให้เบิ่งกันแล้วกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจรัวๆ กดติดตามไว้นะจ๊ะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคน ฮักสุขุสุขคนค่ะ